ปกติแล้วเนี่ยในท้องตลาดน้ำตาลทางด่วนเนี่ยมีขายนะครับมีหลายๆเจ้าที่ทำขายแล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับลิตรละหลายร้อยนะครับทีนี้เราก็เลยจะทำเองเพื่อลดต้นทุนในการผลิตของเรานะครับ ต่อไปเราก็เติม EM นะครับน้ำตาลทางด่วนเนี่ยจะสามารถดูดซึมผ่านได้ทั้งใบแล้วก็ผลนะครับก็เป็นวิธีทำที่ง่ายๆนะครับเกษตรกรสามารถทำได้นะครับ
สวัสดีครับผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับในวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการทำน้ำตาลทางด่วนสำหรับพืชครับเป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทองรายละเอียดต่างๆและขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับอาจารย์ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้จะพามาทำน้ำตาลทางด่วนสำหรับพืชนะครับ
อาจารย์ครับน้ำตาลทางด่วนสำหรับพืชคืออะไรครับและมีประโยชน์อย่างไรครับ
น้ำตาลทางด่วนสำหรับพืชนะครับก็คือเป็นกลุ่มของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะครับอย่างน้ำตาล กลูโคสแล้วก็ฟรุกโตสนะครับก็คือเป็นน้ำตาลที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เร็วนะครับก็คือไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงอีกนะครับก็คือเรา ใช้ผสมน้ำฉีดพ่นแล้วเนี่ยเขาสามารถนำไป ใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ประโยชน์หลักๆของน้ำตาลทางด่วนก็คือช่วยในการลำเลียงแป้งนะครับสำหรับผลไม้นะครับเพื่อปรับปรุงรสชาติ
อาจารย์ครับน้ำตาลทางด่วนได้มาจากอะไรบ้างครับ
น้ำตาลทางด่วนนะครับก็คือเราจะได้มาจากกลุ่มของน้ำอ้อยสดนะครับน้ำอ้อยสดน้ำตาลสดส่วนตัวที่มีเยอะที่สุดก็คือน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งที่ได้มาจากเกสรดอกไม้นะครับเป็นน้ำหวานของดอกไม้นะครับส่วน ตัวนั้นเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ ก็คือเราก็เลยจะปรับมาใช้เป็น น้ำอ้อยสดนะครับ
อาจารย์ครับเราใช้น้ำตาลทรายได้ไหมครับ
น้ำตาลทรายนี้ก็คือน้ำตาลทรายเป็นน้ำตาลที่ไม่ใช่น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะครับก็คือเราจะไม่สามารถนำไปใช้ได้ ก็คือประโยชน์ของน้ำตาลทรายเนี่ยจะไม่สามารถซึมผ่าน ผิวของใบของผล ของไม้เราได้นะครับของพืชเราได้นะครับคือเราจะใช้ไม่ได้
อาจารย์ครับน้ำตาลทางด่วนใช้กับพืชชนิดไหนได้บ้างครับ
น้ำตาลทางด่วนเนี่ยเราใช้กับพืชที่เรา เป็นไม้ผลนะครับเป็นไม้ผลในระยะที่ใกล้จะเก็บเกี่ยวนะครับอย่างเช่น ส้มนะครับส้มมะม่วงคือมะม่วงที่เราจะกินสุกเนี่ยเราก็ก่อนจะเก็บเกี่ยวประมาณ2 สัปดาห์เราก็จะไปพ่นนะครับ แล้วก็พวกพุทราพวกฝรั่งเนี่ยใช้ได้หมดนะครับมะขามอย่างนี้ก็ใช้ได้ครับ
อาจารย์ครับน้ำตาลทางด่วนเขาจะดูดซึมยังไงครับ
คือน้ำตาลทางด่วนนะครับเขาจะดูดซึมผ่านทางใบแล้วก็ทางผิวของผลนะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับไม่ต้องมามีการสังเคราะห์แสงอะไรอีกนะครับ
อาจารย์ครับทำไมเราถึงต้องทำน้ำตาลทางด่วนเองครับ
ที่เราทำเองวันนี้นะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยในท้องตลาดน้ำตาลทางด่วนเนี่ยมีขายนะครับมีหลายๆเจ้าที่ทำขายแล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับลิตรละหลายร้อยนะครับ ทีนี้เราก็เลยจะทำเองนะครับเพื่อที่จะใช้ในส่วนของเรานะครับแล้วก็เป็นวิธีทำที่ง่ายๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อลดต้นทุนในการผลิตของเรานะครับเกษตรกรสามารถทำได้นะครับตัวนี้
อาจารย์ครับสำหรับอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมในการทำครั้งนี้เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมานะครับก็คือโถที่ใช้ในการหมักนะครับพร้อมฝาปิดแล้วก็มีน้ำอ้อยนะครับเป็นน้ำอ้อยสด เราควรจะเลือกที่ไม่มีสารกันบูดนะครับน้ำอ้อยสดเนี่ยก็คือเราเตรียมมานี่ก็ประมาณลิตรครึ่งนะครับแล้วก็
ทำไมอาจารย์ไม่เลือกใช้น้ำผึ้งครับ
น้ำผึ้งนี่ราคาแพงนะครับน้ำผึ้งเนี่ยค่อนข้างจะราคาแพงแพงมากแล้วก็ถ้าจะหาซื้อของแท้เนี่ยก็คือหายากนะครับเราก็เลยใช้เป็นน้ำอ้อยนะครับเพราะว่าน้ำอ้อยก็มีน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเช่นเดียวกันอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำอ้อยเนี่ยมันจะหาซื้อได้ง่ายนะครับเพราะว่าตามท้องตลาด เขาก็จะมีขายนะครับต่อไปก็คือ EM นะครับ EM เราใช้ 500 cc หรือครึ่งลิตรนะครับแล้วก็มีช้อนนะครับเพื่อใช้ในการคนนะครับ
สำหรับวิธีการทำเราจะต้องทำยังไงครับอาจารย์
ขั้นตอนในการทำก็คือ เราจะเทน้ำอ้อยสดนะครับลงในโถที่จะใช้หมักนะครับ ต่อไปเราก็เติม EM นะครับก็ EM ก็ประมาณครึ่งลิตรนะครับเราใช้ครึ่งลิตร หลังจากที่เราเติม EM เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนคนนะครับตัวนี้เราใช้ช้อนคน ตัวนี้จะคนง่ายนะครับเพราะว่าทุกอย่างเป็นน้ำ ครับหลังจากที่เราคนเสร็จเราก็ปิดฝานะครับ ก็คือถือว่าเป็นการเสร็จวิธีการทำนะครับตัวนี้
อาจารย์ครับหลังจากนี้ทำยังไงต่อครับ
หลังจากเราผสมเสร็จเราก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ใช้เวลาหมักก็อย่างน้อย3สัปดาห์นะครับตัวนี้ครับ ในระยะเวลา3สัปดาห์เนี่ย ถ้าคนได้ทุกวันจะดีนะครับ
ก็คือเปิดฝาแล้วก็คนใช่ไหมครับอาจารย์
เปิดฝาแล้วคนนะครับคนได้ทุกวันก็จะดีครับ
อาจารย์ครับ ถ้าน้ำตาลทางด่วนเป็นแล้วเราสามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานไหมครับ
ตัวน้ำตาลทางด่วนนะครับเราสามารถเก็บไว้ใช้งานจนกว่าจะหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนของน้ำตาลนะครับมันจะไม่มีอายุการใช้งานครับตัวนี้
อาจารย์ครับสำหรับวิธีการนำไปใช้งานเราจะใช้ยังไงครับ
คือน้ำตาลทางด่วนเนี่ยเราจะนำไปฉีดพ่นนะครับในอัตราส่วน 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ
ฉีดพ่นบริเวณตรงไหนครับอาจารย์
เราจะฉีดพ่นตามทรงพุ่มนะครับที่มีผลนะครับเพราะว่าน้ำตาลทางด่วนเนี่ยจะสามารถดูดซึมผ่านได้ทั้งใบแล้วก็ผลนะครับ
นอกจากนี้เราสามารถใช้รถได้ไหมครับ
ตัวนี้เป็นอาหารสำหรับพืชที่ไม่ต้องการในการลดนะครับก็คือไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับตัวนี้สามารถนำไปใช้งานได้เลย
อาจารย์ครับการใช้งานน้ำตาลทางด่วนมีข้อควรระวังอะไรบ้างไหมครับ
การใช้งานตัวนี้นะครับก็คือข้อควรระวังเลยก็คือเราจะไม่ฉีดพ่นในขณะที่ผลไม้เรานะครับยังไม่โตเต็มที่นะครับเราจะฉีดพ่นเฉพาะช่วงที่เขาใกล้จะเก็บเกี่ยวนะครับเพราะว่าถ้าเราฉีดพ่นในช่วงที่ผลไม้ยังเป็นผลเล็กนะครับผลไม้จะไม่โตนะครับตัวนี้ครับก็คือคุณสมบัติเนี่ยค่อนข้างจะแรงนะครับ ครับสำหรับเกษตรกรที่ดูอยู่นะครับ คือการทำน้ำตาลทางด่วนเนี่ยก็คือเป็นทางเลือกนะครับเพราะว่าถ้าเราไปซื้อในท้องตลาด ลิตรหนึ่งเนี่ยราคาหลายร้อยนะครับแต่เราทำเองวันนี้นะครับก็คือ ต้นทุนเรา100นะครับเราจะได้2 ลิตรนะครับสำหรับท่านใดที่ปลูกผลไม้นะครับ แล้วก็อยากทำใช้ดูนี่ก็คือใช้ได้เลยนะครับน้ำตาลทางด่วนเนี่ยเป็นสารอินทรีย์นะครับแล้วก็ประหยัดต้นทุน รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ